สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณกันนะคะเราจะมาดูกันสิคะว่าเขานั้นตอนนี้ในขณะนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอเช็คพลังงานตัวตนของเขากันก่อนเลยนะคะเราจะมาดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นคิดอย่างไรกับคุณนะและเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณเขาคนนี้นะคะ เป็น The World นะคะ เป็นชาวทางไกลนะคะ เป็นชาวทางไกลหรือบุคคลที่ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะในตรงนี้เนาะอาจจะจำเป็นต้องเดินทางไปมาหาสู่ร่วมกันในตรงนี้ได้ นะคะเราก็เป็น Knight of Pentacles นะคะ Knight of Pentacles ในตรงนี้บ่งบอกถึง ชาวราศีกัน ชาวราศีกันหรือชาววันศุกร์ได้นะคะในตรงนี้เนาะ เราก็Three of Cups นะคะ Three of Cups ในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึงชาวราศีกรกฎหรือชาววันพุธได้นะคะ แล้วก็ Five of Swords แล้วก็ Three of Wands นะคะในตรงนี้นะคะบ่งบอกถึง Three of Wands ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีตุลหรือชาววันเสาร์นะคะแล้วก็ Five of Swords นะคะ ในตรงนี้นะคะFive of Swords นะคะชาวราศีตุลหรือชาววันเสาร์หรือ Three of Wands นะคะราศีเมษหรือวันอาทิตย์ได้ในตรงนี้นะคะก็ตามนี้เนาะในตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นในลักษณะของ บุคคลที่อยู่ทางไกลแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อคุณแล้วก็มีคุณนั้นเป็นที่พักพิงใจแต่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะไม่ได้มีเพียงแค่คุณคนเดียวแต่เขานั้นคิดถึงคุณยามใดเขาคิดถึงคุณแล้วมีความสุขนั่นเองนะคะแล้วก็มีความไม่แน่ใจ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีเพียงแค่คุณ เพราะฉะนั้นแล้วเขามีใจที่อยากจะพัฒนาอยากจะคบหาดูใจกับคุณแต่ไม่กล้าที่จะเปิดเผยไม่กล้าที่จะ แม้แต่จะ ชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณในตรงนี้สิ่งที่เราเห็นในตรงนี้นะคะ แต่ว่าเขานั้นพึงพอใจที่คุณเขาชอบคุณนะคะถ้าหากในกรณีที่ มีตัวเลือกอยู่สัก9คนในตรงนี้ในความสัมพันธ์ คุณคืออันดับแรก หรือคนแรกหรืออันดับต้นๆในตรงนี้เลยนะคะ เขาเลือกคุณนะคะและคุณสำคัญมากกว่าใน ในเหล่าบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่เป็นตัวเลือก นะคะคุณจะอยู่หรือจัดเป็นบุคคลที่สำคัญเลยแหละ แต่เขาไม่สามารถที่จะเปิดตัวคุณได้ไม่สามารถที่จะชัดเจนคุณได้ไม่สามารถที่จะนำตัวคุณไปแสดงหรือเปิดเผยได้ แต่เขารู้สึกดีพึงพอใจกับคุณ นะคะหรืออาจจะตีแง่มุมหนึ่งก็คือการที่เขานั้นมีใครหลายๆคนในตรงนี้เขายังไม่สามารถเลือกได้ ในตรงนี้ก็เป็นได้เขากลัวเลือกผิดหรือการที่ เลือกไปแล้วจะผิดพลาดในตรงนี้นั่นเองเนาะประมาณนี้นะคะแล้วความสัมพันธ์ในครั้งนี้นั้นถ้าหากจะมีการถามว่า มีโอกาสที่จะพัฒนาไหมอีกไกลนะคะอีกไกลเลยนะคะยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ไม่สามารถแม้แต่จะ แสดงออกถึงความรู้สึกภายในใจได้นะคะเขายังไม่กล้าที่จะนำความรู้สึกข้างในที่เขามีให้กับคุณถึงแม้ว่ามันจะมากอยู่พอสมควรถึงขั้นที่อยากจะพัฒนาเลยอยากจะชัดเจนแล้วแต่ไม่สามารถนำออกมาได้นะคะประมาณอารมณ์นี้ เป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าคุณนั้นเพิ่งเริ่มกันเพิ่งเริ่มพูดคุยเพิ่งเริ่มติดต่อสื่อสารเพิ่งเริ่มรู้จัก นะคะเป็นสิ่งใหม่ๆแต่ว่า เป็นสิ่งดีเป็นสิ่งที่รู้สึกเหมือนกับว่าเนี่ยแหละคือ safe zone นี่แหละคือที่พึงพอใจ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็มีความที่อยากจะพยายามต่อไปมีพยายามที่อยากจะ take action อยากจะทำอยากจะลงมือทำแต่ทำไม่ได้เต็มที่นะคะ ซึ่งเขาก็รู้ดีนะคะว่าสาเหตุมาจากอะไรมาเพราะอะไร มาเพราะว่าเขาคนนั้นอาจจะมีคู่อยู่แล้วหรือเขาคนนี้อาจจะมีคู่อยู่แล้วจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มีคู่อยู่แล้วนั่นเองจึงไม่สามารถนะคะหรืออาจจะตีความอีกแง่มุมหนึ่งก็คือ มีหลายๆคนเข้ามา ซึ่งเป็นอารมณ์เหมือนกับ อารมณ์เหมือนคนเจ้าชู้นะคะอารมณ์คนเจ้าชู้ ที่ดูเหมือนกับว่ามีคนหลายๆคน เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ และทำให้เกิดการเลือกยากไม่สามารถเลือกได้นั่นเองนะคะคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ชอบคนนี้ก็ใช่คนนี้ก็พึงพอใจอะไรประมาณนี้นะคะเป็นอารมณ์นั้นก็เลยยังไม่สามารถนะคะเพราะว่ามีความรู้สึกดีก็จริงนะคะรู้สึกดีก็จริงรู้แหละว่ารักคนนี้แต่ไม่สามารถนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าในใจลึกๆของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ ในใจของเขาลึกๆคุณคือคนในความสัมพันธ์แล้ว ในใจลึกๆของเขาอ่ะเขาคือให้คุณนั้นเป็นคนในความสัมพันธ์ ตั้งสถานะให้กับคุณแล้วในตรงนี้นะคะคุณคือแฟนเขาแล้วในตรงนี้นะคะ นะคะ Six of Pentacles นะคะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้เขาให้คุณเป็นที่หนึ่งแล้ว เขาให้คุณนั้นเป็นคนที่รู้ใจเขาแล้วในตรงนี้นะคะ แต่เขาก็เครียด เครียดและซีเรียสกับสิ่งที่เป็น เพราะว่าในสิ่งที่เป็นในตรงนี้นั้นอาจจะมีความเครียด ที่เข้ามา หรือการที่จำต้องยุติ พักเบรกไปในตรงนี้นะคะ เป็นเหมือนกับลักษณะเหตุการณ์ที่ว่าจะต้องเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อเป็นจุดเรียนรู้หรือบทบาทสำคัญในการที่จะนำพาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการก่อเกิดอารมณ์ ซึ่งเขาจะต้องเรียนรู้ในการควบคุมอารมณ์ของเขาก่อน ก่อนที่จะ ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ ซึ่งเรามองเห็นถึงการที่ว่า เขากลัวกับการที่จะแสดงออกและถูกปฏิเสธ แล้วก็เหตุการณ์ที่ก่อเกิดด้วยอารมณ์ในตรงนี้จำต้องก่อเกิดเพื่อให้เขานั้นได้เรียนรู้ จึงจะนำพาซึ่งมาสู่การกระบวนการที่ทำให้เขานั้นเข้าใจถึงทุกสิ่งอย่างที่เป็นที่เกี่ยวกับอารมณ์ของเขา ให้เขานั้นรู้จักวิธีการควบคุมอารมณ์ ควบคุมวิธีการ ในการที่จะจัดการอารมณ์ของเขาได้ดีในตรงนี้นั่นเองนะคะ แต่เขารักและเขาชอบคุณมาก อาจจะเป็นอารมณ์ อาจจะตีความได้ว่า การที่เขานั้นสื่ออารมณ์ออกมา หรือใช้อารมณ์กับคุณในตรงนี้ เป็นเพียงเพราะว่าเขานั้นรักคุณมาก และเขาลืมตัว ทำโดยไม่รู้ตัว ทำโดยขาดสติในตรงนี้ได้นะคะ เขาจำเป็นต้องมีสติ แล้วก็มีสมาธิ แล้วก็เรียนรู้กับการควบคุมอารมณ์ในตรงนี้ให้ได้เสียก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วเขาก็จะมีอาการแบบนี้ เพราะเขาคนนี้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าAce of Swords ประกบกับ Two of Cups แล้วก็มี The Hermit เกิดขึ้น แล้วก็มี Six of Cups ประกบด้วยในตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงการหึงหวง คนคนนี้ไม่ได้หึงหวงแบบแสดงออก คนคนนี้หึงหวงแต่เก็บไว้ข้างใน แต่เขาหึงหวงนะคะ มีอาการหึงหวงอยู่ตรงนี้ มีความรักความชอบ มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอยู่ตรงนี้ แต่เขาจะไม่โวยวาย เขาจะไม่แสดงออกมา แต่เขามีอารมณ์อยู่ข้างใน อยู่ภายใน แต่สิ่งที่เขานั้นจะกระทำในตรงนี้ เขาอาจจะไม่เลือกที่จะ กระทำในรูปแบบที่ทะเลาะวิวาท หรือเป็นอารมณ์ที่ เหมือนกับ แบบสุ่มทำในตรงนี้นะคะ เขาจะเจาะและดิ่งทำ แต่ถามว่าเขาจะถึงขั้นทำร้ายร่างกายไหม คนคนนี้มีถ้าหากมีการเหมือนกับยั่วยุนะคะ ถ้าหากมีการยั่วยุหรือมีการต่อสู้ เราเถียงเขา เขาเถียงกลับ เขาอาจจะมีการแบบ จากเบาไปหนักในตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะที่จากเบาไปหนัก ไม่ว่าจะเป็นทั้งวาจา หรือการลงมือในตรงนี้นะคะ เรามองเห็นถึงการนั้น เพราะว่าถ้าหากแบบว่าเขาว่ามาและเราฟังเขา เราโอเค เรายินยอม และเราบอกเขาว่าเราจะปรับปรุง เราพร้อม เราน้อมรับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ผิดแต่เราว่าเราผิดไปตรงนี้ ก็จะจบไปแค่ตรงนั้น แต่ถ้าเราไม่ยอม เราเหวี่ยงใส่เขา เขาเหวี่ยงใส่เราในตรงนั้นมีโอกาสที่จะลงไม้ลงมือกันได้นะคะ อารมณ์แบบนี้เนาะ ก็คือ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าหาก คนคนนี้ มีพฤติกรรมที่สอดคล้องหรือคล้ายๆกับคนของคุณในตรงนี้ หรือตัวคุณเองเป็นในตรงนี้นะคะ ก็ควรที่จะ ยอมหรือลดความรู้สึกในตรงนี้ลงเนาะในตรงนี้นะคะ แต่ว่า เราบอกได้เลยว่าการที่เขาแสดงออกในตรงนี้บ่งบอกถึงความรัก ให้เรารู้ไว้เลยว่า สิ่งที่เขาเป็นเนี่ยก็คือเขาแสดงออกมาว่าเขารักคุณมาก เขาไม่ต้องการให้คุณนั้นไปยุ่งกับใคร หรือไม่ต้องให้ใครมายุ่งกับคุณในตรงนี้นะคะ เป็นอารมณ์หึงหวง แต่เป็นอารมณ์ที่ หึงหวงเก็บอาการแล้วมาคุยกันสองคน จะไม่ทำร้ายผู้อื่น จะไม่ให้ผู้อื่นรับรู้ จะไม่ทำ เขาจะไม่นำผู้อื่นมาเกี่ยว ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะเกี่ยวก็ตามนะคะ แต่เขาจะมาว่าคุณ เขาจะไม่โทษคนอื่น เขาจะโทษคุณ นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ผิด แต่เขาจะโทษคุณผิด เพราะคุณคือคนของเขานะคะ ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะนี้ จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ แต่บอกได้เลยว่าการที่เขากระทำแบบนี้ก็คือเป็นการหึงหวง เป็นห่วงนั่นเองนะคะ เขารักคุณมากนะ ในจากพลังงานนี้ เราอาจจะมีความไม่ค่อยเข้าใจเนาะ เพราะว่า เราเห็นถึง Knight of Swords ซึ่งนั่นก็แปลหมายความว่า คุณไม่เข้าใจในการกระทำของเขา เขาก็เครียดกับการที่เขาจำต้องมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็มองเห็นเป็นแบบนั้น แล้วรักครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ รักครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป ซึ่งเรารู้แล้วแหละว่าเขานั้นรักคุณแหละนะคะ แต่รักครั้งนี้จะเป็นยังไงต่อไป ระวังไว้ให้ดีนะคะ The Tower เกิดขึ้น ระวังจะเลิกกันทั้งๆที่ยังรัก ทั้งๆที่ยังรู้สึกดีจำต้องเลิกเพราะว่าไม่ยุติธรรม เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็น injustice อะนะคะเป็นคือเหมือนกับไม่ยุติธรรม แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณว่าคุณนั้นจะ ทำอย่างไรต่อไปคุณจะเลือกแบบไหน เลือกตามใจคุณได้เลยนะคะแล้วแต่ความชอบความรู้สึกของคุณได้เลยนะคะ แต่หน้าไพ่บ่งบอกได้ว่า คุณมีโอกาสที่จะกลับและก็คืนดีกันสูงนะคะมีโอกาสที่จะ มีโอกาสที่จะเลิกลากันไป เลิกลากันไปเลิกลาทั้งๆที่ยังรักนั่นก็หมายความว่าจบทั้งๆที่ยังรักและก็ตัดใจไม่ขาดมีโอกาสกลับมานั่นเองนะคะมีโอกาสที่จะจบ กลับคืนแล้วก็มีการมอบโอกาสให้กันและกันเพราะว่า ยังมีความรู้สึก ดีๆต่อกันอยู่ในตรงนี้เดี๋ยวจะมีการขอคืนดีเดี๋ยวจะมีการให้โอกาสกันในตรงนี้แล้วก็ได้กลับมานั่นเองนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในหน้าไพ่ในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่เราจำต้องจบนะคะในตรงนี้เนาะ จบยุติและพักเบรกกันไปก่อนเหมือนกับ เราอยู่ในความสัมพันธ์และเราไม่ได้ให้เวลาต่อกันในตรงนี้นะคะเราก็เลยจำเป็นต้อง ยุติความสัมพันธ์นี้ไปก่อนเพื่อใช้เวลาส่วนตัวหรือให้เวลากันและกันในตรงนี้ให้มากพอให้เรียนรู้ให้รู้ซึ้งก่อนว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตรงนี้ประสบการณ์ในตรงนี้นั้นเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้จำเป็นต้องยุติก่อนแล้วก็มีการกลับมาแน่นอนนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมอบโอกาสให้แก่กันแล้วก็คืนดีกันนั่นเองเนาะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าคำแนะนำจากไพ่ Oracle จะบอกอะไรนะคะ Honeymoon Codependency นะคะ แล้วก็มี Heart to Heart Conversation Past Life Relationship แล้วก็ Love Yourself First คือในตรงนี้นะคะคุณจะมีความสุข ทุกครั้งที่คุณนั้นนึกถึงเขา เขานึกถึงคุณจะมีความสุขแล้วก็มีการตัดกันไม่ขาด แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคุณมีความ ดึงดูดกันมีการเสพติดกันคุณขาดกันไม่ได้คุณตัดกันไม่ได้เลิกลากันไม่ได้ คุณชอบเขามากเขาชอบคุณมากมีความสุขร่วมกันมีกันและกันอยู่ในใจ มีกันและกันแต่เพียงแค่คุณนั้นจะต้องเปิดใจยอมรับแล้วก็พูดคุยกัน คุณคือเนื้อคู่ของกันและกัน past life relationship ในตรงนี้คือบ่งบอกถึง บุคคลที่เกิดมาคู่กันเกิดมาจำต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้นะคะคุณจะต้องรักตนเองให้ได้ซะก่อนนะ Love yourself first ในตรงนี้นะคะคุณจะต้องรักตนเองให้มากๆแล้วความรักในตรงนี้แหละ จะมอบ สิ่งดีๆและทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้เป็นไปได้หรือไปต่อได้หรือทำให้รักในครั้งนี้นั้นเป็นสิ่งที่เหมือนกับเป็นเกราะป้องกันให้ความรักในครั้งนี้สามารถ เป็นรักที่แท้จริงแล้วก็เป็นรักที่โรแมนติกฮันนีมูนในตรงนี้เป็นความสุข ที่ก่อเกิดโดยธรรมชาติและถาวรและยิ่งใหญ่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ถ้าเรานั้นต้องการที่อยากจะ ให้ความรู้สึกของเรานั้นชัดเจนเราต้องรักตัวเองก่อนเราต้องชัดเจนกับตัวเองก่อน ถ้าหากเราต้องการที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีความมั่นคงเราต้องมั่นคงกับตนเองก่อนทุกสิ่งทุกอย่างเราจะต้อง love yourself first คือต้องรักตนเองก่อนเริ่มจากตนเองก่อนทุกๆครั้งทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะต้องเริ่มจากตนเองเท่านั้นจึงจะก่อเกิดนะคะในประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะขอเปิด ไพ่ทรงจิตวิญญาณให้นะคะ เดี๋ยวสักครู่ ไพ่ทรงจิตวิญญาณนะคะ ไพ่ทรงจิตวิญญาณจะมาบอกอะไรกับคุณ ในระหว่างนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าหากมีโฆษณาคั่นก็ ดูให้จนจบคลิปเนาะในตรงนี้นะคะอย่าข้ามเนาะในตรงนี้นะคะเพราะว่า ทุกๆโฆษณา ที่คั่นคลิปในตรงนี้นะคะก็คือค่าครูเนาะคือส่วนหนึ่งของค่าครูนะคะ Alignment นะคะ Alignment Color นะคะ แล้วก็ Soul Journey แล้วก็ Soulmating You are the universe คือในตรงนี้เรามองเห็นถึง การที่คุณนั้นกำลังจะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่มีความสุขและมีสีสันมากยิ่งขึ้น แล้วก็การเดินทางจะทำให้คุณนั้นได้พบเจอกับความสุขและสีสันที่คุณนั้นปรารถนาและรอคอย ขอเพียงแค่ให้คุณนั้น นำพาตนเองไปเนาะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสอดคล้องจะผสมผสานเราก็ผลักดันให้คุณนั้นได้พบเจอกับสิ่งดีๆผลักดันให้คุณนั้นได้พบเจอสิ่งใหม่และก็ความสุขที่เป็นแบบ สีสันชุ่มฉ่ำเป็นอะไรที่สดชื่น เป็นอะไรที่พึงพอใจในตรงนี้นะคะที่คุณนั้นพึงพอใจเนาะคุณจะสุขสมหวังนะคะในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้คุณจะสุขสมหวังแน่ แต่เพียงแค่คุณนั้นจะต้องเปิดใจและรักตนเองให้เป็นนะคะ เท่านี้เลยนะคะในความสัมพันธ์นี้เนาะแต่ว่า keyword เลยก็คือคุณอาจจะจำต้องพบเจอกับเหตุการณ์ที่ เหมือนกับทำให้คุณนั้นยุติ ตัดไม่ขาดจริง แต่จำต้องยุติ นะคะ เหมือนเป็นการยุติจำเป็นต้องจบไปก่อน ทั้งๆที่ยังรัก แต่ก็ยังไงแล้ว หน้าไพ่บอกว่าจะมีโอกาสได้กลับคืน จะมีการมอบโอกาสให้แก่กัน ไม่ว่าจะอย่างไรจะต้องเปิดใจแล้วก็รักตนเองให้มากๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเนาะในตรงนี้นะคะ ความสุขของคุณ คือความสำเร็จของเรานะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ